หลายเรื่องเลยนะคะ เป็นเวลากว่า ห้า ปีมาแล้วนะคะที่มหาวิทยาลัย สิบห้า แห่งได้ตัดสินใจออกนอกระบบ นั่นก็คือไม่ขึ้นกับระบบราชการ หรือว่าการกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา เพื่อความคล่องตัวในการบริหารมหาวิทยาลัยรวมทั้งการลดภาระด้านงบประมาณของรัฐด้วยนะคะ
แต่ว่าพอปรากฏว่าเมื่อออกนอกระบบไปแล้วนะครับกลับมีปัญหาตามมาหลายเรื่องครับทำให้การที่จะออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยที่เหลือถูกคัดค้านจากหลายฝ่ายติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิสริยะในช่วงวาระประเทศไทยครับคุณดวงดาวเชิญครับ
ค่ะปัญหาที่เห็นชัดๆนะคะก็คือภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองและก็ผู้เรียนที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงคุณภาพการศึกษาและความโปร่งใสในการบริหารมหาวิทยาลัยบางแห่งค่ะ การเตรียมความพร้อมและก็สร้างความเข้าใจร่วมกันของทุกฝ่ายตั้งแต่มหาวิทยาลัยบุคลากรผู้เรียนไปจนถึงผู้ปกครองเป็นประเด็นที่ถูกผลักดันให้เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะก่อนที่มหาวิทยาลัยนั้นจะตัดสินใจออกนอกระบบราชการค่ะซึ่งถ้าย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของแนวคิดการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบต้องบอกเลยนะคะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด หรือว่าเกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะทำให้มีการตั้งทบวงมหาวิทยาลัยขึ้นมากำกับดูแลมหาวิทยาลัยต่างๆแทนสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎหมายและก็ระเบียบของระบบราชการนะคะซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้มีความพยายามที่จะนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะเห็นว่าการอยู่ในระเบียบราชการนั้นทำให้ขาดความคล่องตัวในการบริหารงานจนมาถึงช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นโยบายออกนอกระบบได้กลายเป็นหนึ่งในข้อตกลงที่ผูกพันกับสัญญาการกู้ยืมเงินของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะที่มุ่งหวังให้รัฐบาลไทยนั้นลดงบประมาณในส่วนของราชการที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ค่ะจนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงมีการเสนอให้มหาวิทยาลัยหรือว่าคณะที่ตั้งขึ้นใหม่นั้นออกนอกระบบราชการรวมทั้งหยุดรับข้าราชการพลเรือนเข้ามาในมหาวิทยาลัยรัฐทั้งหมดนะคะแล้วก็จนถึงขณะนี้ก็มีสถาบันอุดมศึกษาที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบบราชการหรือว่าไม่ได้อยู่ในสายการบังคับบัญชาของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาแล้ว สิบห้า แห่งด้วยกันค่ะโดยที่ยังคงมีความพยายามนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมองว่าการออกนอกระบบราชการนั้นจะทำให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารมหาวิทยาลัยมากขึ้นค่ะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลมหาวิทยาลัยสามารถที่จะเปิดหลักสูตรเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานได้ขณะที่สวัสดิการของบุคลากรในมหาวิทยาลัยเองก็เทียบเท่ากับเอกชนเรื่องนี้เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงคัดค้านจากหลายฝ่ายนะคะที่มองว่ายังไม่มีการเตรียมความพร้อมรับกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นดีพอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาในร่างกฎหมายกลไกการตรวจสอบการบริหารงานของมหาวิทยาลัยรายละเอียดและความเหมาะสมคุ้มทุนของหลักสูตรรวมไปถึงค่าเล่าเรียนที่เพิ่มสูงขึ้นจากการที่มหาวิทยาลัยนั้นต้องหารายได้ด้วยตนเองค่ะซึ่งอาจจะเป็นการตัดโอกาสทางการศึกษาของผู้ที่มีรายได้น้อยทางอ้อมด้วย
หากออกแบบโลโก้สินค้าและบรรจุภัณฑ์ได้ถูกใจผู้จ้าง ปัญญรสกฤตานุพงศ์จะได้รับค่าตอบแทนถึงหลักพันบาท เพื่อใช้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียนปีสุดท้ายในรั้วมหาวิทยาลัย การเรียนในสาขาวิชานิเทศศิลป์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเกือบตัดโอกาสเด็กต่างจังหวัดใฝ่เรียนอย่างเธอให้ไม่ได้เข้าเรียนในคณะและสถาบันที่ใฝ่ฝัน โชคดีที่ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องความหวังที่จะคว้าปริญญามาครอบครองจึงไม่ไกลเกินเอื้อม
ก็เป็นเหมือนเป็นช่องทางอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสเรียนเรียนต่อไป แล้วก็นอกเหนือจากค่าเทอมแล้วเขายังให้เหมือนเบี้ยเลี้ยงเราด้วยอะค่ะ สามารถนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็คงมองแล้วว่าถ้าออกนอกระบบค่าเทอมมันแพงเขาก็จะมีแบบ วิธีแก้ปัญหารองรับให้เรา อยู่แล้วอะค่ะ
นโยบายนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบทำให้ค่าธรรมเนียมการศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่นี่เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เรียกเก็บจากนักศึกษารุ่นก่อนๆเป็นเท่าตัว ส่วนผู้เรียนในคณะเดียวกันจะลงวิชาเรียนมากหรือน้อยต่างกันก็ต้องจ่ายค่าเทอมแบบเหมาจ่ายเช่นเดียวกัน
แต่มันขึ้นอยู่เรามากกว่าที่ว่าเราเราจะทำยังไงให้การเรียนของเราไม่มีปัญหาหรือว่าสะดุดในการแบบ อาจจะลงลงตัวนี้ลงตัวลงถ้าเราเรียนเรียนตกหรือลงต่อตัวต่อไปไม่ได้เราแต่เราต้องจ่ายค่าเทอมเท่าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ มันอยู่ที่เราเองมากกว่าที่ว่าเราจะต้องกระตือรือร้นให้การเรียนมันไม่มีปัญหา มันจะได้ไม่มีไม่เกิดเรื่องค่าใช้จ่ายตามมา เราจะได้ไม่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมอะไรแบบเนี้ย
แม้นโยบายนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบในส่วนการศึกษาระดับปริญญาตรีจะยังไม่ปรับขึ้นค่าธรรมเนียมการศึกษาจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่สิ่งที่นักศึกษาบางส่วนกังวลคือภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องตกไปยังนักศึกษารุ่นน้อง และเมื่อถึงเวลานั้นสาขาวิชาและสถาบันที่พวกเขาภาคภูมิใจอาจถูกมองเป็นแค่พื้นที่สำหรับผู้เรียนที่มีทุนทรัพย์เท่านั้นออนซินีอมรโมลี ไทย พี บี เอส รายงาน
ค่าธรรมเนียมการศึกษารวมไปถึงหลักสูตรการเรียนการสอนที่เปิดเพิ่มเติมจะเป็นไปตามนโยบายที่สภามหาวิทยาลัยเป็นผู้กำหนดนะคะในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยค่ะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการนำมหาวิทยาลัยออกนอกระบบก็มองว่านี่เป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ศึกษาและก็ผู้ปกครองค่ะ นอกจากเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วนะคะคุณภาพการศึกษาจากความเป็นอิสระในการเปิดหรือว่าขยายหลักสูตรก็เป็นอีกหนึ่งความกังวลจากนักวิชาการด้านการศึกษาและผู้เรียนค่ะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อในวาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณ